สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือรายการ Money Tales ที่เราจะพาคุณไปเจาะหุ้นแบบลึกแต่ฟังง่าย วันนี้เรามาอยู่กับหุ้นที่หลายคนชอบมาก เพราะราคาน่ารักแต่การเติบโตไม่เบาเลย ใช่ค่ะ นั่นคือ MNSO Miniso Group
แบรนด์ร้านสินค้าน่ารักที่เบียดร้านไลฟ์สไตล์ดัง ๆ ไปหลายประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแต่งบ้าน เครื่องเขียนของกุ๊กกิ๊ก หรือสินค้า collab ต่างๆ ถือเป็นตัวจ่ายเงินแบบไม่รู้ตัวของหลายคนจริง ๆ ครับ
มินิโซเกิดช่วงปี 2013 จากแนวคิดง่ายๆว่าของดี ดีไซน์เก๋แต่ราคาไม่แรง ต้องส่งถึงมือผู้บริโภคได้ทุกประเทศค่ะ ล่าสุด สาขาเกินกว่า 5,000 แห่งทั่วโลก และรายได้ก็โตต่อเนื่องจากการขยายตลาดต่างประเทศ
โมเดล Business ของเขาก็ straightforward เลยครับ รายได้หลักจากการขายสินค้าในร้านของตัวเอง รายได้จากร้านแฟรนไชส์และออนไลน์ซึ่งโตขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในยุโรปอเมริกา จุดเด่นคือเขาควบคุมดีไซน์และ supply chain เองทำให้กำไรขั้นต้นค่อนข้างดี แม้ขายของราคาประหยัดครับ
จุดที่ทำให้ MNSO โตแบบระเบิดคือความเร็วในการออกสินค้าใหม่ค่ะ เรียกว่าเปลี่ยนของในร้านแบบรายสัปดาห์ ลูกค้าเข้าร้านทีไรก็เจออะไรใหม่ๆตลอด เป็นกลยุทธ์ดึงคนกลับมาซื้อซ้ำได้ดีมาก
แต่แน่นอนครับ ไม่มีหุ้นไหนโรยด้วยกลีบกุหลาบ หุ้นนี้ก็มีจุดให้ต้องระวัง เช่น พึ่งพาการผลิตจากจีนเป็นหลัก ความเสี่ยงด่านภาษีและโลจิสติก และการขายปลีกที่อ่อนไหวต่อเศรษฐกิจผู้บริโภค
หลายคนถามว่าทรัมป์กลับมาแล้วกระทบไหม คำตอบคือถ้าเป็นการขึ้นภาษีบริษัทในสหรัฐ กระทบนิด ๆ ค่ะ เพราะรายได้เขามาจากหลายประเทศ แต่ถ้าเป็นการเพิ่มภาษีนำเข้าสินค้าจีน แบบนี้สิกระทบแรง เพราะของส่วนใหญ่ผลิตจากจีนทำให้ต้นทุนพุ่งทันทีค่ะ
ส่วนสงครามหรือความขัดแย้ง เช่นช่องขนส่งติดขัด ค่าเรือขึ้น หรือห้ามนำเข้าสินค้าบางประเภท แบบนี้กระทบตรงมากครับ เพราะธุรกิจแบบนี้พึ่ง supply chain เร็ว และต้นทุนถูก ถ้าต้นทุนขนส่งเด้งขึ้นสัก 20-30% margin จะถูกกดทันทีเลยครับ
ถ้าคุณเป็นนักลงทุนสายเติบโต MNSO ถือว่าน่ามอง เพราะขยายสาขาเร็ว กระแสเงินสดดี แต่ก็ต้องตามข่าวภาษีโลจิสติกแบบใกล้ชิดค่ะ เพราะเป็นจุดเปราะบางที่สุดของบริษัท
สุดท้าย หุ้นนี้เหมาะกับคนที่เข้าใจจังหวะเศรษฐกิจโลก รู้ว่าจะเข้าออกตอนไหน และเน้นดูmargin บวกต้นทุนขนส่ง และความตึงเครียดสหรัฐจีนเป็นหลักครับ
และนี่คือ Money Tales ตอน MNSO ถ้าชอบแนววิเคราะห์แบบเล่าเพลินๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ
และเจอกันตอนหน้ากับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนลงทุน สวัสดีครับ